สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้เราก็ยังคงอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ เรื่องผักสมุนไพรใบหญ้า มีคุณค่าทั้งนั้น วันนี้คุณครูแตงโมจะพาเด็กๆไปอ่านเสริมเรื่องชีวกะโกมารภัจจ์กันนะคะเด็กๆ อ่า ก่อนอื่นเลย คุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะ เปิดหนังสือภาษาพาทีเด็กๆเปิดไปที่หน้า สี่สิบสี่ ค่ะ อ่า เมื่อเปิดมาแล้วก็จะเจอหน้าตาหน้านี้นะคะ อ่า เมื่อเด็กๆเปิดมาแล้วก็จะเจอหน้าตาหน้านี้ค่ะ ข้างบนนะคะ ตัวสีเขียวๆ ข้างกล่องของขวัญอ่านว่าอะไรคะ อ่านเสริมเก่งมากค่ะเด็กๆ แล้วคำต่อมาล่ะคะ บรรทัดต่อมาอ่านว่า ชีวกะโกมารภัจจ์ ข้างล่างก็จะมีอะไรคะ คำอ่านให้นะคะ เมื่อเด็กๆเปิดหนังสือหน้าที่ สี่สิบสี่ แล้ว เด็กๆมาอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยค่ะ ถ้าเด็กๆคนไหนอ่านคล่องอ่านไว สามารถอ่านไปก่อนคุณครูได้เลยนะคะ แต่ถ้าเด็กๆคนไหนที่ยังอ่านไม่ได้นะคะ หรือว่าอ่านยังไม่คล่องเท่าไหร่ ให้ใช้ ให้เด็กๆนะคะ ยกมือขึ้นมา แล้วเหลือแค่เพียงนิ้วชี้ ชี้ตามที่คุณครูอ่าน โอเคไหมคะ เด็กๆจะได้จำหน้าตาของคำศัพท์ที่คุณครูอ่านให้ฟังได้ ถ้าเด็กๆอ่านไม่รู้เรื่อง แค่เพียงใช้นิ้วชี้ แล้วก็พึมพำตามคุณครูไปนะคะ อ่า เรามาอ่านไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ชีวะกะโกมารภัจจ์ เมื่อแรกเกิดถูกนำมาทิ้งไว้ที่กองขยะ พระอภัยราชกุมาร พระโอรสของพระเจ้าพิมพิสาร ผู้ครองกรุงราชคฤห์แห่งแคว้นมคธ เสด็จผ่านมาพบเข้า จึงทรงนำมาชุบเลี้ยง ตั้งชื่อให้ว่า ชีวกะโกมารภัจจ์ ซึ่งแปลว่า บุญรอด คือรอดชีวิตมาได้ เมื่อเจริญวัย ชีวกะโกมารภัจจ์ได้หนีไปเรียนวิชาแพทย์ ที่สำนักตักกะกศิลา ซึ่งเป็นที่เลื่องลือว่าเป็นแหล่งรวมศิลปะวิทยาการต่างๆ โดยขอทำงานแลกเปลี่ยนความรู้ ด้วยอัธยาศัยที่เป็นเด็กอ่อนน้อม ว่านอนสอนง่าย อาจารย์ทิศาปาโมกข์จึงเมตตาถ่ายทอดวิชาความรู้ให้จนหมดสิ้น ชีวกะโกมารภัจจ์เรียนวิชาแพทย์สำเร็จในเจ็ดปี ซึ่งตามกำหนดจะต้องใช้เวลาเรียนถึงสิบสี่ปี อาจารย์ได้ทดสอบความรู้โดยมอบตะกร้าใบหนึ่งให้ ถือเข้าไปในป่าทั้งสี่ทิศ ทิศละวัน ระยะทางวันละหนึ่งโยชน์ และสั่งให้เก็บพืช ที่ไม่มีสรรพคุณเป็นยาสมุนไพร รักษาโรคนำกลับมาให้อาจารย์ ต่อมาเด็กๆเปิดหน้าที่ สี่สิบห้า และอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ถ้ามองในสไลด์ไม่เจอนะคะ ก็ถ้ามองในสไลด์นะคะ แล้วเด็กๆอ่านไม่ออกนะคะ ก็สามารถเปิดหนังสืออ่านตามคุณครูได้เลยนะคะ สี่วันต่อมา ชีวกะโกมารภัจจ์ได้นำตะกร้าเปล่ากลับมาคืน อาจารย์ และบอกว่าไม่พบพืชที่ไม่มีสรรพคุณเป็นยารักษาโรคแม้แต่ชนิดเดียว พืชทุกชนิดล้วนเป็นยาได้ทั้งสิ้น ชีวกะโกมารภัจจ์เดินทางกลับกรุงราชคฤห์ ระหว่างทางได้ใช้ความรู้ทางการแพทย์รักษาภรรยาเศรษฐีในเมืองสาเกต ให้หายจากโรคปวดศีรษะ ได้เงินทองมามากมาย และทุกครั้งที่ได้เงินทองจากการรักษา ก็จะนำถวายพระอภัยราชกุมารที่ทรงชุบเลี้ยงมา พระองค์ไม่ทรงรับ มีแต่ชื่นชมในความกตัญญูรู้คุณ รับสั่งให้เก็บเงินทองนั้นไว้เพื่อใช้จ่ายในสิ่งที่เป็นประโยชน์ หมอชีวกะโกมารภัจจ์ได้ใช้ความรู้รักษาโรคฝีในท้องถวายพระเจ้าจันทปัชชโชติ หรือจันทปัชชโชติแห่งกรุงอุชเชนี และรักษาโรคริดสีดวงทวารถวายพระเจ้าพิมพิสารแห่งแคว้นมคธ จนพระโลหิตหยุดไหล หายจากความเจ็บปวด จึงได้รับแต่งตั้งจากพระเจ้าพิมพิสารให้เป็นแพทย์หลวง ต่อมาหมอชีวกะโกมารภัจจ์ได้เป็นแพทย์ประจำพระองค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ถวายการรักษาบำบัดโรคหลายครั้ง นอกจากนี้ยังปรุงพระโอสถรักษาบาดแผลที่นิ้วพระบาท ซึ่งเกิดจากสะเก็ดหินที่พระเทวทัตกลิ้งลงมาหวังทำร้าย หมอชีวกะโกมารภัจจ์ เป็นแพทย์ที่มีทั้งความรู้และคุณธรรมอย่างยิ่ง ได้รับยกย่องให้เป็นครูของแพทย์ทั้งปวง และเป็นครูแห่งการแพทย์แผนไทยด้วย อ่าเด็กๆคะ จากการสรุปเรื่องชีวกะโกมารภัจจ์แปลว่าอะไรคะเด็กๆ เขาคืออะไรคะ เขาคือหมอนั่นเองนะคะ หมอที่รักษาโรคโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เมื่อได้เงินมาแล้ว เมื่อได้เบี้ยมาแล้ว นำไปทำอะไรคะเด็กๆ นำไปถวายให้แก่บุพการี นั่นก็คือ เขาเรียกว่าอะไรคะ คุณพ่อเลี้ยงนะคะ เพราะว่าชีวกะโกมารภัจจ์เนี่ย เขาเป็นบุตรบุญธรรมที่ถูกเก็บมาเลี้ยงถูกไหมคะ เห็นไหมคะ ข้อนี้นะคะก็เป็นเรื่องการกตัญญูรู้คุณนะคะ เมื่อเรานะคะทำงานมาได้แล้วนะคะ แล้วก็นำเงินที่เราได้เนี่ยมาเลี้ยงดูบุพการีของเรา แม้ท่านจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายจะแท้หรือไม่แท้แต่ขึ้นชื่อว่าคนที่เลี้ยงดูเรามานะคะ เขามีทั้งบุญคุณนะคะ ให้เราชุบเลี้ยงเรามาจนเติบใหญ่ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะเด็กๆ จากการที่เราได้อ่านนะคะ อ่านเสริม เรื่องสั้นเรื่องนี้ไปนะคะ ก็ทำให้เรานะคะได้พบข้อคิดมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกตัญญูรู้คุณ เรื่องของการอะไรอีกคะ การรักษาโรคเก่งมากๆเลยค่ะ แล้วก็โรคที่เรานะคะได้อ่านเจอ สุดท้ายแล้ว ต้นไม้ใบหญ้าที่เราเห็นนะคะ ก็เป็นสมุนไพรแทบทุกชนิดเลย ไม่มีพืชชนิดไหนเลยใช่ไหมคะ เด็กๆที่เราอ่านเจอที่ไม่มีประโยชน์นะคะ อ่า เราไปดูงานที่คุณครูนะคะ จะมอบหมายให้เด็กๆทำกันดีกว่า ค่ะ ค่ะเด็กๆ งานวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอสั่งให้เด็กๆนะคะ อ่า เขียนข้อคิดที่ได้จากเรื่อง ชีวกะโกมารภัจจ์นะคะ มาคนละสามบรรทัดค่ะ เอาละค่ะ ข้อคิดนะคะ ก็มีอยู่ในเรื่องนี้เลยนะคะ ถ้าเด็กๆอ่านแล้วก็จะเจอแบบคุณครูเองค่ะ สำหรับวันนี้การอ่านเสริมเรื่องชีวกะโกมารภัจจ์ก็จบไปแล้ว และเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านที่คุณครูสั่งนะคะ และอย่าลืมดูคลิปนี้กันด้วยนะ มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ อ่ะอาแล้วก็อย่าลืมนะคะ เด็กๆคนไหนที่อ่านไม่ได้นะคะ เปิดคลิปวิดีโอของครูนะคะ ฟังสักวันละรอบถึงสองรอบก็ยังดีนะคะ จะได้จำได้จะได้รู้นะคะว่าหน้าตาการอ่านนะคะ อ่านแบบนี้นะคะ สะกดแบบนี้นะคะ ค่ะ คุณครูไม่พูดมากแล้วค่ะสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่นะคะ อาทิตย์หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ